มีญาติธรรมถามหลวงตาว่าการตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยจะต้องตั้งทุกวันไหม หลวงตาก็ เมตตาตอบว่า ต้องตั้งทุกวันทำย้ำๆซ้ำๆลงไปนะคะ ให้เหมือนจิตเรารู้ว่าหน้าที่ของเราคือต้องทำอะไรในแต่ละวัน เป็นลักษณะเหมือนงานทางโลกของเราอะนะคะ นั่นแหละ ก็คือ ต้องกล่าวตั้งสัจจะอธิษฐานในทุกวัน ตั้งตอนเช้าแล้วก็พิจารณาตอนเย็น หรือว่า ให้เราทำไปเรื่อยๆ แล้ว สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีเนี่ย เราก็พิจารณาว่าในช่วงระยะเวลาเดินทางมาเนี่ย เราตั้งมั่นในการปฏิบัติมากน้อยขนาดไหน เหมือนเป็นการเตือนสติตัวเองนะคะว่าให้ตั้งสัจจะอธิษฐานแบบนี้ แล้วเราจะทำแบบนี้ในทุกวันทุกเดือนทุกปีค่ะ นะคะ อันนี้ฟังหลวงตามานะคะ ก็เอามาตอบนะคะ สำหรับญาติธรรมที่สงสัยนะคะว่าเราต้องตั้งสัจจะอธิษฐาน ในทุกวันหรือบ่อยๆไหมนะคะ ทำทุกครั้งที่ระลึกได้ก็ได้นะคะ เช่นอาจจะระลึกได้ตอนไหนก็กล่าวตอนนั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์กับชีวิตให้มันมากๆว่าต้องตั้งเฉพาะตอนเช้าหรือตั้งเฉพาะตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ก็ตอบคำถามแล้วนะคะ